สวัสดีค่ะ บอสเต๋นะคะ ดีลเลอร์ซิมปันสุข
จังหวัดกระบี่นะครับ
ดีลเลอร์นครปฐม
ดีลเลอร์โครงการซิมปันสุข
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ดีลเลอร์ซิมปันสุข
จังหวัดอุดรธานี
ดีลเลอร์ซิมปันสุข
จากขอนแก่น
ดีลเลอร์ซิมปันสุข
สมุทรปราการ
ดีลเลอร์ซิมปันสุข
จังหวัดภูเก็ตครับผม
เป็นดีลเลอร์ซิมปันสุข
เขตหนองแขมกรุงเทพมหานครนะคะ
ดีลเลอร์ซิมปันสุข
จังหวัดประจวบนะครับ
ดีลเลอร์ซิมปันสุข
จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ดีลเลอร์ซิมปันสุข
โคราชนะคะ
ดีลเลอร์ซิมปันสุข
จากระนองค่ะ
ดีลเลอร์ซิมปันสุข จังหวัดเชียงรายค่ะ
มาเช็คสัญญาณ feel นะคะ
feel แรง
ชัดจริงๆค่ะ
สัญญาณ feel
ชัดเจนครับ
สุดยอดครับ
สัญญาณดีมากครับ
แรงสุดยอด
ชัดมากครับ
แรงครับ
ชัดเจน
เต็มทุกขีด
ชัดเจนดีค่ะ
แรงทั่วไทยเลยค่ะ ชัด โอเคค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
แรงมากนะ
ชัดดีค่ะ
แรงชัด
มากค่ะ
แรงชัดดีมากครับ
แรงสุดยอด
แรงชัด
ยอดเยี่ยมมากๆเลย
แรงไหม
แรง
แรงไหมแรงแบบ
ชัดค่ะ
เยี่ยมมากจ้า
แรงชัดค่ะ
ชัด
มากๆเลยค่ะ
แรงชัด
ดีค่ะ
ชัดทั่วไทยนะคะ
แรงดี
ชัดค่ะ
แรงชัดทั่วไทยนะครับ